สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเป็น เป็นผงผัดกะเพราสำเร็จรูปนะครับ ในนี้มันจะประกอบไปด้วยนะกะเพราป่าแท้ๆเลย นะครับ ใบกะเพราป่าใบกับยอดดอกอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรอีกสิบกว่าชนิดนะครับ ก็จะมีพวก สมุนไพรที่ให้กลิ่นรสชาติเป็นเครื่องเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกไทย ขิงอะไรพวกนี้นะครับ นะกระวานไทยกระวานเทศ นะครับ ผักชายาอะไรพวกนี้นะครับ นะฮะตัวนี้เราใส่ลงไปสมุนไพรสิบชนิดเลยนะครับ เป็นสูตรโบราณแท้ๆวิธีการผัดก็เนี่ยฮะหนึ่งจานต่อปลายช้อนนะฮะ ใส่ลงไป นะครับ นะฮะ ท่านใดที่สนใจเนี่ยนะครับ ผัดกะเพราที่ไหนผัดกะเพราไม่อร่อยเนี่ยก็เอาตัวนี้ลงไป คลุกกับหมูคลุกกับเนื้อสัตว์ที่ท่านผัด แล้วก็ปรุงรสปกติ รับรองว่า กะเพราของท่านเนี่ย จะกลายเป็นกะเพราขั้นเทพขึ้นมาทันที ลองดูนะครับ เราก็ใส่หมูกับใส่พริกลงไปผัดก่อนนะครับ ปรุงรสนะครับน้ำปลา พอหมูใกล้สุกนะครับเราก็ใส่ผงกะเพราสำเร็จรูปไปเลยนะครับเป็นผงกะเพราโบราณนะครับในนี้ ครับเรียบร้อยนะครับเราจะได้กะเพราผัดแห้ง นะครับ สูตรโบราณแท้ๆเลยนะครับผงกะเพราตัวนี้นี่ เป็นสูตรโบราณนะครับแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ วัตถุดิบที่ท่านต้องเตรียมก็คือมีแค่พริกแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นไม่ต้องอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นผงของมันอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ น่าทานมากครับ นะฮะเราก็จะส่งผงกะเพรานะครับ นะผงผัดกะเพราสำเร็จรูปนะครับให้กับสมาชิกที่สนใจนะครับ ใครที่เบื่อผัดกะเพรารสชาติเดิมๆผัดไม่อร่อยเอาตัวนี้ไปเลยนะครับหอมฉุนแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราไปลุยป่าลุยโคกกันมาสักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็เราก็จะได้เมล็ดพันธุ์ กะเพราพวกนี้นะครับมันเขาก็จะเกิด ปะปนกัน นะครับอยู่ ตามหญ้าตามโคนต้นไม้ในป่าเนี่ยนะครับก็มีทั้ง สีแดงสีเขียวเนี่ยแล้วแต่ว่านกหนู นะครับเขาจะรังสรรค์อะไรออกมานะครับเนี่ยนะฮะก็ไปรูดมาแล้ว เราก็ทำให้เขาแห้งเดี๋ยวเราก็ จะบรรจุต่อไปนะฮะเนี่ย ชิมดูนะฮะ อืม อืม มีความเผ็ดซ่าครับใช่ตัวนี้ นะเอาใจเขายากนิดนึงนะฮะโอเคนะฮะ เดี๋ยวผมกำลังหาสีแดงๆเนี่ยฮะ ก็จะเป็นเมล็ดเล็กๆอยู่ใน อยู่ในเอ่อรัง รังไข่เขา นะครับ นี่ครับโอเคนะฮะ